อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มนะครับ เป็นคนดู stream ไลฟ์สดนะครับของแพลตฟอร์ม TikTok นะอ่าหรือว่าเป็นยอดคนดูนั่นเองนะครับอ่าทำยังไงนั้นก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยให้ทุกคนมาที่ Google อ่าพิมพ์ไปเลยนะว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด เทส ตัวนี้นะครับ เว็บไซต์ก็อยู่อันแรกนั่นเองให้ทุกคนกดคลิกเข้าไป อ่าตัวนี้นะครับก็ถ้าใครมีติดแล้วทำการกรอกได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีเดี๋ยวผมพามาสมัครนะครับ อ่าชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้อ่าอีเมลนั้นนะครับสามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงเนาะก็ทำการมั่วกันได้เลยนะครับเนาะอ่าก็มั่วไปเลยอ่าแล้วก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับอ่าแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันได้เลยนะครับ เมื่อสมัครกันเสร็จแล้วนะครับ อ่าและนี่คือหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันอ่าหมวดหมู่นะครับจะเป็นตัวทดลองใช้งานฟรีมีให้ทุกคนใช้นะครับ ถ้าใครอยากมาลองว่ายอดได้จริงไหมนะครับ ยอดขึ้นไหมนะครับ มาลองใช้ได้เลยอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นฟรีของปั๊มถูกใจของ ไอ จี กับปั๊มวิว TikTok เท่านั้นนะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะอ่าตัวทดลองใช้งานฟรีตัวนี้นะไม่สามารถกดส่งตัวนะครับ หรือว่าแจ้งแอดมินตรงตัวช่วยเหลือได้นะครับอ่าหรือว่าแจ้ง ticket นั่นเองอ่าแต่ติดต่อแอดมินทางไลน์ได้อยู่นะครับ ให้ทุกคน add มาที่ไลน์ได้เลยนะครับ กดคลิกเข้าไปแล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ก็ติดต่อไลน์ก็สอบถามเขาดูนะครับ บริการต่างๆก็สอบถามได้อ่าส่วนบริการบนหมู่ปกติจะเป็น Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นบริการแนะนำเนาะอ่าทั้งสี่นี้นะครับ สี่แพลตฟอร์มนี้หลักๆอยู่แล้วนะครับทุกคนก็รู้อยู่อ่าคนเล่นเยอะนั่นเอง ก็มีให้เลื่อนดูเลื่อนอ่านได้เลยนะครับ ก็จะมีบริการต่างๆเลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูได้อ่าส่วนใครนะครับที่มาแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่สี่แพลตฟอร์มหลักก็ลองเลื่อนลงมาล่างสุดดูนะครับ เขาจะมีบอกอยู่อ่าส่วนผมนะครับจะเป็น TikTok นะครับ กดไปที่ TikTok ด้านบนก็ได้นะครับ แล้วดูตรงหัวข้อใหม่นะครับบนหมู่แล้วผมจะหาคนดูไลฟ์สดนะครับ คุณภาพดีอ่าผมจะเอา เอส หนึ่ง ตัวนี้นะครับอ่าแล้วดูตรงบริการบริการทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะว่าต้องการแบบไหนนะครับเนาะก็กี่นาทีก็ว่าไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลือกบริการ เอส สอง ดีกว่านะครับเนาะประมาณนี้ อ่าปริมาณเนาะ อันนี้คือขั้นต่ำอ๋อนี่เขามีเลือกประมาณขั้นต่ำประมาณนี้อ่าผมจะเลือก เอส สอง ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็อ่านหมายเหตุทุกครั้งนะครับ ก่อนจะทำอะไรขึ้นนะครับอ่าพอทำแล้วนะครับพออ่านแล้วนะครับ จะเจอหัวข้อลิงก์ก็จะเป็นลิงก์ไลฟ์สดนั่นเองผมจะเอาลิงก์นี้นะครับให้ทำการก๊อปไปแล้วกดวางนะครับอ่าดูยอดคนดูของเขาดีๆนะครับ เฉลี่ยประมาณอ่าผมตีให้ประมาณสักสิบเลยแล้วกันนะครับอ่าตีไปสิบนะอ่าแล้วดูปริมาณขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่สิบคนนะครับสูงสุดก็อ่าสามหมื่นนะครับ ผมก็ปั๊มไปสักยี่สิบคนนะครับเนาะประมาณนี้แล้วก็สั่งซื้อไปเลย อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดคนดู live stream ขึ้นนะครับง่ายๆเลยนะครับ มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองอ่าเราก็จะได้ยอด live stream แล้วนะครับอ่าในระหว่างที่ทำการรอเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์ก่อนนะครับ จะมีหัวข้อประวัติการสั่งซื้อบอกทุกคนอยู่นะครับ เลขออเดอร์ตัวนี้นะ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับอ่าสามารถกรอบเลขออเดอร์ตัวนี้ส่งมาให้แอดมินดูเลยเดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้นั่นเองอ่าเราจะมีหัวข้อปริมาณบอกนะครับ มีค่าบริการที่เราจ่ายนะครับ มีสถานะของระบบบอกเรา แล้วก็มีหัวข้อลิงก์บอกเราด้วยนะครับหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่า อั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับ อ่า ถ้าใครนะครับสนใจและก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีแบบ อ่า เป็นสแกนแนบสลิปนะครับ อ่า ทุกธนาคารเนาะ เราสามารถเอาสลิปนะครับ อ่า มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลย อ่า หรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับ คำแนะนำตรงกลางเนาะ อ่า ในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับ อ่า แล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็น อ่า ตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับ ก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงิน อ่า หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับ ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะ แล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลย อ่า แล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับ อ่า หรือว่าถ้าใครนะครับ อยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่า อ่า อยากให้แอดมินเร่งไวๆเลย ก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะ อ่า สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง อ่า ก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับ ทางไลน์เนาะ อ่า แล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ อ่า ลิงก์ของเรานะครับ ก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม อ่า หรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละ อ่า ส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับ อ่า อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ อ่า ก็หมดแล้วนะครับ ในแต่ละหัวข้อนะครับ อ่า ผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ยอด stream ก็ได้พุ่งกระฉูดแบบนี้เลยนะครับ อยู่ที่เป็น ห้าสิบห้า คนเลยนะครับ บัฟไป ยี่สิบ นะครับ แต่จะเกินเลยมานะ ก็ดีต่อไลฟ์สดของเรามากเลยนั่นเองนะครับ มันก็จะดันเนาะ อ่า เป็นดัน feed นั่นเองนะครับ ของ stream live ของเรานะครับ ถ้าเรา stream อยู่นะครับ มันก็จะช่วยดันนั่นเองนะครับ ดัน feed ข้างๆนี้เนาะ อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในการเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ ถ้าใครอยากกระตุ้นยอดการขายของตัวเองนะครับ หรือว่า อ่า จะเป็นเปิดการมองเห็นนะครับ ของไลฟ์สดก็มาทำงานที่ตัวเว็บไซต์นี้ก็ได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคนก็กดลิงก์ด้านล่างมาแล้วทำการสมัครได้เลยเนาะ ประมาณนี้ อ่า ก็วันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคน ขอบคุณมากนะครับ